เอาแล้วครับ แสดงว่า เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับ บาทหมุนแล้วครับ บาทหมุนแล้วครับ แสดงว่าปู่ออกมาหยิบแล้วครับ เอาละปู่ ให้สิให้ตัวใดก็ตามปู่ ขอให้ปู่จงหยิบโชคหยิบลาภใส่มือลูกใส่มือหลานเด้อปู่เด้อ ตัวแรกครับท่านผู้ชมครับ ตัวแรก เป็นเลข 0 ครับท่านผู้ชมครับ เป็นเลข 0 กุมารทองขยับครับ แสดงว่าปู่ให้ตัวนี้อีหลีครับท่านผู้ชมครับ สาธุ สาธุ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ โค้งสุดท้าย ท้ายสุดโค้ง ผมได้เข้ามาหาปู่ทองคำกับคุณยายเงินอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ สาธุ สาธุปู่ มื้อนี้ลูกก็ต้องกราบขออนุญาต พร้อมทั้งบริวารอารักขาของปู่ และกะกุมารทองน้อยเนาะครับเนาะ ที่คอยสะกิดปู่ ให้ปู่บอกโชคบอกลาภ ว่าจั่งใดน้อกุมารทอง มื้อนี้ผู้ข้าเข้ามาหาปู่ทองคำ ก็ขอให้กุมารทองจงซอยสะกิดปู่อีกแหน่เด้อ สำหรับงวดโค้งสุดท้าย ครับท่านผู้ชมครับ เว้าปั๊บกุมารทองก็สะกิดปู่แล้วครับ ปู่คือสิรับทราบเนาะครับเนาะ สาธุ สาธุปู่ จั่งใดจั่งใดก็ซอยไปบอกปู่แหน่เด้อ ให้ปู่เพิ่นรับทราบ <laughs> เอาละครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่า เว้าปั๊บอธิษฐานปั๊บเพิ่นก็หันหน้าไปหาปู่ทองคำและก็ยายเงิน สาธุ สาธุ ครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งผมสังเกตนะครับเนาะ ในมือคุณยายเงินครับท่านผู้ชมครับ เป็นตัวเลขครับ ปรากฏขึ้นในมือคุณยายเงินครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับเนาะ ส่องให้ดูว่าคุณยายเงินครับ เพิ่นสิให้ตัวใดในฝ่ามือนะครับเนาะ สาธุเด้อ สาธุคุณยาย คันว่าคุณยายสิให้ตัวใด งวดนี้ยายเอ้ย โค้งสุดท้ายแล้ว ก็ให้เลขจงปรากฏในฝ่ามือยายให้ชัดๆเด้อยายเด้อ สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมเห็นตัวไหนในฝ่ามือยาย ก็จงคอมเมนต์มาแล้วครับเนาะ ที่ผมเห็นเป็นเลข 8 ครับท่านผู้ชมครับ ส่วนตัวถัดมา เป็นเลข 2 ครับท่านผู้ชมครับ 823 หรือว่า 328 ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ตัวใหญ่ๆ เป็นเลข 8 ครับท่านผู้ชมครับ ตัวถัดมา หรือว่าเป็น 895 ครับท่านผู้ชมครับ ยังไงกันแน่ครับ เอาละครับเนาะ ในฝ่ามือของคุณยายครับ เพิ่นให้ครับ ก็คือ 895 ครับ ก็ให้ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณานะครับเนาะ อันนี้คือยังบ่ทันขอครับ แต่ว่าเลขปรากฏในฝ่ามือยายก่อนนะครับเนาะ อันเป็นตัวใดก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมยังบ่ทันขอครับเนาะ สาธุ สาธุ อึ๊บ เอาละครับท่านผู้ชมครับ สาธุ สาธุปู่ มื้อนี้ลูกก็ได้จุดธูปจุดเทียน เพื่อสิบอกกล่าวปู่ทองคำและก็คุณยายเงิน จั่งใดก็โค้งสุดท้ายแล้ว ก็ขอให้ปู่จงออกมาหยิบโชค หยิบลาภให้กับผู้ข้าแหน่เด้อปู่เด้อ ผู้ข้าก็สิได้นำโชคนำลาภจากปู่ และก็คุณยายเงิน เอาไปฝาก เอาไปต้อนเอฟซี และก็ท่านผู้ชม ถ้าหากว่างวดนี้เข้าตรงๆ ปู่เอ้ย บ่ว่าสิสามตัวหรือสองตัว รางวัลไหนก็ตามปู่ ลูกสินำเครื่องไหว้มาถวายปู่ บ่ว่าสิเป็นเหล้าไห ไก่โต ปลาปิ้ง ผลหมากรากไม้ คำหมากคำพลูเด้อปู่เด้อ แต่ว่าลูกขอตรงๆ นะปู่ อย่าให้สับหน้าสับหลังปู่ สาธุ สาธุ ครับท่านผู้ชมครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆ ครับท่านผู้ชมครับ ก็หวังว่าปู่กับคุณยายก็คงสิเมตตา คืองวดที่ผ่านๆ มาเด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุ ว่าจะได้เนาะ กุมารทองบาดนี้ เอาละกุมารทอง ย่านปู่บ่ทันตื่นเนาะ ย่านปู่บ่ทันตื่น ก็ขอให้กุมารทอง จงไปสะกิดบอกปู่ได้บ่กุมารทอง สาธุ สาธุ ครับท่านผู้ชมครับ กุมารทองไปสะกิดปู่แล้วครับ เอาละครับ แสดงว่าปู่ตอนนี้ตื่นขึ้นมาแล้วครับ หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่างวดนี้ปู่ต้องให้แน่นอนครับท่านผู้ชมครับ คล้ายๆ สิ่งมีชีวิตครับ หันหน้ามาหาผมครับท่านผู้ชมครับ อย่าหันหน้ามาหาผม หันไปหาปู่ ไปบอกปู่ แล้วครับท่านผู้ชมครับ เพิ่นหันหน้าไปบอกปู่ครับ แล้วกะยายเงินครับ เมื่อเป็นเช่นนี้ครับ ทั้งกุมารทอง และกะอารักขาต่างๆ เพิ่นกะไปบอกปู่เนาะครับเนาะ โค้งสุดท้ายนี่ปู่ ก็ขอให้ปู่จงไปเข้าสิงเจ้าหน้าที่ปู่ที่อยู่กองสลาก บ่ว่าสิเป็นเจ้าหน้าที่ผู้ชาย หรือว่าเจ้าหน้าที่แม่หญิงปู่ โตสิเตี้ย สิต่ำ สิดำ สิสูงกะซ่างปู่ สิเป็นกระทอกกระเทย หรือว่าเป็นทอกเป็นทอมปู่ ขอให้ปู่จงไปสิงสถิตเจ้าหน้าที่พวกนั้น ให้หมุนเลขจากกองสลาก ว่าสลากสิไปทำการออกอยู่หม่องใดก็ตามปู่ ขอให้หมุนมาตกอยู่ในบาตรปู่ ทั้งสองโตและสามโตเด้อปู่เด้อ ครับท่านผู้ชมครับ บาตรเปิดแล้วครับ แสดงว่าปู่ไปเข้าสิงเจ้าหน้าที่ครับ ให้หมุนเลขจากกองสลากมาตกอยู่ในบาตรครับ สาธุครับท่านผู้ชมครับ บาตรเปิดเองครับ แสดงว่าปู่รับรู้ครับท่านผู้ชมครับ ว่าจั่งใดน้อกุมารทอง คือเป็นจั่งซี้ล่ะกุมารทอง หรือว่าปู่เปิดบาตรให้ ปู่ว่าจั่งใดน้อกุมารทองมานี่ ครับท่านผู้ชมครับ กุมารทองขยับชุดนี้ครับ แสดงว่าปู่ต้องให้แน่นอนครับท่านผู้ชมครับ มาลุ้นกันครับเนาะ เป็นเลขจากบาตรมาครับท่านผู้ชมครับ มาลุ้นกัน ว่าปู่สิหยิบโชคหยิบลาภตัวใดครับ เป็นเลขจากบาตร เพื่อสิให้ท่านผู้ชมครับเนาะ นำไปพิจารณาแล้วครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับความเชื่อแต่ละบุคคลครับ และก็ขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาเราเนาะ บางครั้งครับ ปู่ให้ตรงๆ ให้แม่นๆ แต่ว่าท่านผู้ชมครับ เห็นแล้วไม่ค่อยชอบกับเลขที่ปู่ให้ครับ ปรากฏว่าเข้าอีหลีครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละเขาเรียกว่าขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาครับท่านผู้ชมครับ แข่งอะไรแข่งได้ แต่ว่าแข่งบุญแข่งวาสนาไม่ได้นะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้นะครับเนาะ ผมสิขอเลขหางเดียว เม็ดเดียวครับ เพื่อที่จะนำเอาไปฝากเอาไปต้อนท่านผู้ชมครับ สาธุ สาธุ จงออกมาปู่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เอาละครับท่านผู้ชมครับ บาตรกระดิกไปกระดิกมา เดี๋ยวก่อนเด้อปู่เด้อ ขอท่องคาถาอีกก่อนปู่ ปุพเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวา เอวังตังชยเตเปมังอุปลังวิโธเกจะ ปุพเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวา เอวังตังชยเตเปมังอุปลังวิโธเกจะ ปุพเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวา เอวังตังชยเตเปมังอุปลังวิโธเกจะ สาธุ สาธุ เอาเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวก่อนเด้อปู่เด้อ คันว่าปู่กับคุณยายสิให้ตัวใด จงหยิบโชคหยิบลาภเป็นเลขจักบาท ใส่ให้กับมือลูกมือหลานเด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุปู่ เอาละครับท่านผู้ชมครับ บาตรหมุนสิครับ แสดงว่าปู่สิหยิบโชคหยิบลาภให้นะครับท่านผู้ชมครับ สาธุ สาธุ เอาละครับ หน้าที่สำคัญนะครับ ต้องรีบหยิบแล้วครับ เอาละปู่ ถ้าหากว่าปู่จะให้ตัวไหน ก็หยิบให้ตรงๆนะปู่เด้อ อย่าให้สับหน้าสับหลังปู่ อย่าให้เป็น 1 เป็น 7 7 เป็น 1 6 เป็น 9 9 เป็น 6 สาธุ สาธุ เอาครับ กุมารทองขยับครับ แสดงว่ากุมารทองสะกิดปู่แล้วครับ อ่ะ ตัวใดปู่ ครับท่านผู้ชมครับ เลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวครับเนาะ ปู่ทองคำครับ ให้นะครับเนาะ ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัวไหนครับท่านผู้ชมครับ โค้งสุดท้ายเลยครับท่านผู้ชมครับ เม็ดเดียวจริงๆครับท่านผู้ชมครับ เม็ดเดียวแบบไม่ต้องกลับเนาะ เป็นเลข 2 ครับท่านผู้ชมครับ เป็นเลข 2 สาธุ สาธุ ปู่ทองคำก็ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตัวแรกเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวนะครับเนาะ สาธุ สาธุปู่ มาจังได๋เนาะ กุมารทอง เอาละครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่าตัวนี้แน่นอนครับท่านผู้ชมครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆครับท่านผู้ชมครับ ถ้าหากว่าตรงใจกับเลขท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาเนาะครับเนาะ ถ้าหากว่าบ่ตรงใจก็เลื่อนผ่านครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าคนเฮานี่มักบ่คือกันครับ ปู่ให้ตัวนี้ แต่ว่าท่านผู้ชมอาจจะไม่ชอบตัวนี้นะครับเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับบุญและวาสนา สาธุ สาธุ ครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ ต่อไปเป็นตัวสุดท้ายนะครับ สำหรับเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัว สาธุ สาธุปู่ ขอให้ปู่จงยื่นมือมาปู่ ยื่นมือมาล้วงโชคล้วงลาภจากปากปู่ใส่มือลูกใส่มือหลานเด้อปู่เด้อ เอาละครับท่านผู้ชมครับ บาตรขยับอีกแล้วครับ แสดงว่าปู่ต้องหยิบโชคหยิบลาภให้แล้วครับ เอาละ ต้องรีบขอแล้วครับ ตอนนี้ปู่สิหยิบโชคหยิบลาภให้แล้วครับ เอาละปู่ สิให้ตัวใดก็ต้องหยิบมาปู่ สาธุ สาธุ เอาละกุมารทอง ให้ปู่หยิบเป็นแม่นเด้อกุมารทอง เอาละครับ กุมารทองสะกิดปู่ครับ มาลุ้นกันครับ ตัวสุดท้ายเลยครับ เอา เสียงกาของปู่เสียงกา เอาละครับ ตัวสุดท้ายจริงๆครับ ปู่ทองคำนะครับเนาะ ให้นะครับ โค้งสุดท้ายจริงๆ งวดประจำวันที่ 16 ครับ เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2568 ครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับ ปู่ทองคำครับ เลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวครับ ให้เป็นเลข 1 ครับ 21 สาธุ สาธุปู่ นี่คือโค้งสุดท้ายอีหลีครับท่านผู้ชมครับ โค้งสุดท้าย เม็ดเดียวตรงๆ นะครับเนาะ 12 ครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณานะครับเนาะ ถ้าหากว่าตรงใจก็ว่ากันไป ถ้าหากว่าไม่ตรงใจก็เลื่อนผ่านเลยครับ เพราะว่าความรักความชอบแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันครับ นี่แหละครับ เขาเรียกว่าบางครั้งขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาครับ บางเทื่อปู่ให้เข้าตรงๆ แต่ว่าท่านผู้ชมไม่ชอบเลขตัวนี้ ก็เลยบ่นำไปพิจารณานะครับเนาะ กะบ่เป็นหยังครับ สำหรับงวดนี้ผมกะขอจับปู่เป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวเป็นที่เรียบร้อยครับ ท่านผู้ชมครับ ต่อไปหน้าที่สุดท้ายครับ เป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้ายสามตัวเด้อปู่ เป็นเลขท้ายรางวัลที่ 1 ปู่ บ่ว่าสิเป็นเลขหน้ากะซ่างปู่ หรือว่าเลขสามตัว หรือว่าเลขท้ายสามตัวรางวัลที่ 1 ก็ได้ปู่ ก็ขอให้เข้าตรงๆ เด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุ เอาละกุมารทอง จังใดก็สามตัวสุดท้ายแล้ว ก็ขอให้กุมารทองจงไปสะกิดปู่อีกเทื่อนึง เอาละครับท่านผู้ชมครับ กุมารทองไปสะกิดปู่แล้วครับ เอาละครับ ผมสังเกตนะครับเนาะ เห็นเลขธูปอยู่ในขาปู่ครับ เอาจากบาตรก่อนนะครับเนาะ ค่อยมาจุดธูปทีหลังครับ แสดงว่าปู่ต้องให้ในธูปนำแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ ยังไงก็ขอจากบาตรก่อนครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าคันเอาเลขธูปเนี่ยยังย่านมันหลายตัวแล้วเนาะ แต่ก็ต้องจุดครับ จุดโค้งสุดท้ายเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณานะครับเนาะ ว่าจังได๋เนาะ ไปบอกปู่เด้อ สาธุ เอาแล้วครับ แสดงว่าปู่เพิ่นรับทราบครับ แสดงว่าเพิ่นหันหน้าไปบอกปู่อีหลีครับท่านผู้ชมครับ ต่อไปนี้เป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัวปู่ เน้นๆ ปู่ เน้นเป็นเลขสามตัวรางวัลที่ 1 เด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุ เอาละปู่ ตอนนี้เลขจากกองสลากก็หมุนมาตกอยู่ในบาตรปู่แล้ว ก็ขอให้ปู่จงออกมาหยิบโชคหยิบลาภเลขจากบาตรสามตัวเด้อปู่เด้อ <laughs> เอาละครับท่านผู้ชมครับ บาตรหมุนแล้วครับ บาตรหมุนแล้วครับ แสดงว่าปู่ออกมาหยิบแล้วครับ เอาละปู่ ให้สิให้ตัวใดก็ตามปู่ ขอให้ปู่จงหยิบโชคหยิบลาภใส่มือลูกใส่มือหลานเด้อปู่เด้อ ตัวแรกครับท่านผู้ชมครับ ตัวแรก เป็นเลข 0 ครับท่านผู้ชมครับ เป็นเลข 0 จังไหนเนาะปู่ ตัวนี้เนาะปู่เนาะ เป็นเลข 0 สาธุ สาธุ ให้ตรงๆเด้อปู่เด้อ ขออย่างเดียวปู่ อย่าให้สับหน้าสับหลังเด้อปู่เด้อ ให้ออกตรงๆไปโลดปู่ อย่าให้ผิดแม้แต่แต้มเดียวปู่ คันผิดแต้มเดียวบ่ได้เงินเด้อปู่ ลูกหลานมีเงินซื้อหน่อยเด้อปู่เด้อ เอาจังได๋เนาะ กุมารทอง ตัวนี้แม่นบ่ลูก กุมารทองขยับครับ แสดงว่าปู่ให้ตัวนี้อีหลีครับท่านผู้ชมครับ สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ต่อไปเป็นตัวที่สองละปู่ เอาละปู่ ยื่นมือมาปู่ ให้ตัวไปยื่นมือมาเด้อปู่เด้อ หยิบใส่มือลูกใส่มือหลาน เอา ขยำขยำเข้าไปละปู่ หมุนหน้าหมุนหลังปู่ อยู่ฝั่งซ้ายมือหรือฝั่งขวามือปู่ เอาละครับ เอาละ ปู่ให้แล้วครับ สำหรับตัวที่สองครับ เป็นเลข 6 ครับท่านผู้ชมครับ เป็น 06 06 นะครับเนาะ 06 สาธุ สาธุ แต่ว่าท่านผู้ชมบางคนก็อาจสิว่า 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกัน ก็อาจจะเป็น 06 หรือว่า 09 ก็ได้ครับท่านผู้ชมครับ สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ หน้าที่สำคัญละบัดนี้ครับ เป็นตัวสุดท้ายเลยครับ เป็นตัวสุดท้ายจริงๆ เอาละปู่ ขอเด็ดๆเด้อปู่เด้อ ตัวสุดท้าย สิเป็นตัวใดนั้นก็ขึ้นอยู่กับบารมีของปู่ ขึ้นอยู่กับความศักดิ์สิทธิ์ของปู่ เสียงอิหยังครับ ดังก๊อกๆแก๊กๆครับ เอาละ แสดงว่าปู่เพิ่นออกมาแล้วครับ เอาละครับ ตัวสุดท้ายนะครับ เอาสุดท้ายมาลุ้นกันครับ ว่าปู่ทองคำนะครับเนาะ ครับ คุณยายเงินครับ เพิ่นสิให้ตัวใดครับ ตัวสุดท้ายนะครับ เอา มาลุ้นกันแล้วครับท่านผู้ชมครับ มาลุ้นกันเลย เอาละปู่ เอาละปู่ หมุนหมุนหมุนปู่ หมุนตัวใดก็หมุนมาใส่มือลูกมือหลานนะปู่เด้อ สาธุ สาธุ เอาละครับ ตัวสุดท้ายจริงๆครับท่านผู้ชมครับ เป็นเลข 1 ครับท่านผู้ชมครับ เป็นเลข 1 เสียงอีหยัง ว้าย แสดงว่าปู่ออกมาให้แล้วครับ เป็น 061 ครับท่านผู้ชมครับ 061 สาธุ สาธุ คันท่านผู้ชมสิเอาเป็น 091 อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะครับเนาะ เป็น 061 หรือว่า 091 สาธุ สาธุ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนแรกผมว่าสินำธูปของปู่มาจุดนะครับเนาะ แต่ว่าผมก็ย้านเป็นเลขหลายตัวครับ ย้านเป็นเลขหลายตัว หรือว่าสิลองจุดให้ท่านผู้ชมพิจารณาบ่ครับ หรือจั่งใด เพราะว่าเลขอยู่หม่องตักปู่ครับท่านผู้ชมครับ เอาจั่งใดดีเนาะ ครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับ เอาละครับ ส่วนเลขที่ขอได้โค้งสุดท้ายนะครับเนาะ ก็คือ 061 ครับ หรือว่า 091 ส่วนเลขสองตัวครับ ก็คือ 21 นะครับเนาะ ส่วนเลขธูปครับนี่ผมว่าสิบ่จุดนะครับเนาะ แต่ก็จะลองจุดดูเผื่อมันตรงใจกับท่านผู้ชมนะครับเนาะ เผื่อจะตรงใจ เอาละปู่เอ้ย ขออนุญาตเด้อปู่เด้อ ขอธูปในตักปู่ สิจุดให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาเนาะปู่เนาะ เพราะว่าปู่เพิ่นก็เน้นๆ ให้แล้วครับ ส่วนเลขธูปครับ อันนี้ก็สิจุดให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาแล้วครับ โค้งสุดท้ายของปู่ทองคำนะครับเนาะ เอาละปู่เอ้ย ท่านผู้ชมก็อยากให้จุดธูปของปู่โค้งสุดท้ายแล้ว เพื่อท่านผู้ชมสิได้นำไปพิจารณาแยกแยะเด้อปู่เด้อ จังใดก็ถ้าเป็นไปได้ก็ให้เข้าตรงๆ ให้มันคือกันกับเลขจากบาตรเด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุ ครับท่านผู้ชมครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆ นะครับเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ ปุพเพวาสนิวาเสนะ ปัจจุปันนะหิเตนะ วา เอวังตัง เชเต เปมัง อุปลัง วิโธเกจะ ปุพเพวาสนิวาเสนะ ปัจจุปันนะหิเตนะ วา เอวังตัง เชเต เปมัง อุปลัง วิโธเกจะ ปุพเพวาสนิวาเสนะ ปัจจุปันนะหิเตนะ วา เอวังตัง เชเต เปมัง อุปลัง วิโธเกจะ สาธุ สาธุ ขอให้ยายเงินและกับปู่ทองคำ จงเสกโชคเสกลาภงวดประจำวันที่ 16 เดือนกุมภาพันธ์ ปี 68 พร้อมทั้งกุมารทอง จงซอยเสก รวมพลังกันให้เข้าทั้งสามตัวเด้อนะครับ กุมารทองขยับแสดงว่าเพิ่นเสกให้แล้วครับท่านผู้ชมครับ เอาละ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันนะครับเนาะ ว่าเลขธูปโค้งสุดท้ายของปู่ทองคำคุณยายเงินครับ เพิ่นสิให้ตัวใดนะครับเนาะ เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณานะครับ เพราะว่าเลขจากบาตรปู่ก็ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ ก็มีท่านผู้ชมหลายคนนะอยากสิเห็นเลขธูปจากปู่ทองคำครับ เพราะว่าเลขธูปปู่ทองคำก็เคยให้นะครับเนาะ อย่างเช่น 1551 นะครับเนาะ งวดที่ผ่านมาครับ ที่ออกอยู่ริมๆ นะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันนะครับเนาะ ว่าเลขธูปของปู่โค้งสุดท้ายงวดนี้จะเป็นตัวไหนครับท่านผู้ชมครับ รอสักครู่ เอาละครับท่านผู้ชมครับ สำหรับเลขธูปของปู่นะครับเนาะ ซึ่งกะได้จุดให้ผู้ชมไว้นำไปพิจารณาครับ ตัวแรกนะครับเนาะ เป็นเลข 8 ครับท่านผู้ชมครับ เป็นเลข 8 เหลือแค่ตัวที่สองครับเนาะ เหลือแค่ตัวที่สอง รอสักครู่ครับ เอาละปู่เอ้ย บ่ว่าสิเป็นเลขจากธูป เป็นเลขจากบาตรปู่ ตัวใดก็ให้เน้นๆ เด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุครับ ครับท่านผู้ชมครับ หลังจากผมจุดธูปเป็นที่เรียบร้อยครับ ผมก็สิสรุปตัวเลขโค้งสุดท้ายจากปู่ทองคำกับคุณยายเงินให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ สิได้เห็นชัดเจนครับท่านผู้ชมครับ ตัวที่สองครับ สงสัยจะเป็นเลข 5 นะครับท่านผู้ชมครับ เป็น 85 เอาละ เหลือแค่ตัวสุดท้ายนะครับ ว่าจะเป็น 85 อะไรครับ สาธุ สาธุ ตัวใดก็ให้เข้าเด้อปู่เด้อ สิเป็นเลขหน้าเลขท้ายก็ซ่าง ก็ขอให้เข้าปู่ ก่อนจะลุ้นเลขธูปตัวสุดท้ายนะครับเนาะ ผมก็ขออาราธนาครับ ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์หมู่นี้นะครับ ที่อยู่บริเวณหน้าศาลปู่ทองคำนะครับเนาะ จงดลบันดาลเด้อให้ท่านผู้ชมเพิ่นจงถูกทั้งสามตัวแล้วก็สองตัว พร้อมทั้งรางวัลที่ 1 อ่ะ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปลุ้นกันแล้วครับ ว่าตัวสุดท้ายตอนนี้โผล่หรือยังครับท่านผู้ชมครับ ว่าจังได๋น้อ นกกระยางขาวบินมาแต่ตอนใดล่ะบัดนี้ ป๊าด เมื่อกี้ยังบ่เห็นอยู่ แสดงว่าสิมาลุ้นตัวสุดท้ายเลขธูปปู่ อ่ะ คันว่าเข้าก็จงพยักหน้าให้ท่านผู้ชมฮู้เบิ่งว่าเข้าแน่นอนเลขธูปปู่ หรือว่าจังได๋ เอาละครับท่านผู้ชมครับ นกกระยางขาวพยักหน้าครับ แสดงว่าโตสุดท้ายโผล่แล้วครับท่านผู้ชมครับ เอา มาจริงๆด้วยครับท่านผู้ชมครับ ตัวสุดท้ายครับ สำหรับโค้งสุดท้ายเลขปู่ทองคำ เลขธูปนะครับเนาะ ปู่ให้ครับก็คือ 859 ครับท่านผู้ชมครับ เป็น 859 สาธุ สาธุ ชัดเจนนะครับเนาะ ชัดเจน แจ่มแจ้งแจ๋วแจ๋ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ สรุปนะครับเนาะ สรุปโค้งสุดท้ายงวดประจำวันที่ 16 เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2568 ครับ ซึ่งกุมารทองก็ได้สะกิดปู่นะครับเนาะ พร้อมกับอารักขาของปู่ก็ได้หันหน้าไปทักทายปู่ พร้อมกับนกกระยางขาวครับ เฮ้ย จักบินมาแต่ตอนไหนครับ แหม มาบอกสุดยอดอย่างนี้นะครับเนาะ สำหรับเอาเป็นเลขจากบาทครับท่านผู้ชมครับ เอาเป็นเลขจากบาทก่อนครับ สำหรับเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวนะครับเนาะ ปู่ให้ครับก็คือ 21 ครับ เม็ดเดียวจริงๆครับ 21 ถ้าเห็นแล้วก็แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ กันลืม 21 ครับ ส่วนเลขสามตัวจากบาทครับ ปู่ให้ก็คือ 061 061 นะครับเนาะ นี่คือปู่ให้เลขจากบาทครับ มีแค่หางเดียว และก็เม็ดเดียวครับ แต่ว่าเลขธูปครับ เลขธูปของปู่ที่วางอยู่บนตักปู่ ซึ่งท่านผู้ชมก็อยากให้ผมนำมาจุดนะครับเนาะ โค้งสุดท้าย ส่วนปู่ให้เลขธูปครับ ก็คือครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับ ก็คือ 859 นะครับเนาะ 859 ครับ นี่เป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลของปู่นะครับเนาะ ของปู่ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมตรงใจตัวใดครับ ก็ลองนำไปพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ ลองนำไปพิจารณาดูนะครับเนาะ มันก็สิเป็นการหลายตัวครับ แต่ที่แน่ๆ ปู่ให้ก็คือ 061 และ 21 ครับท่านผู้ชมครับ ส่วนเลขธูปที่จุดให้ครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาดูครับ ก็คือ 859 ครับ เพิ่นต่อเนาะ ต่อเดี๋ยวจิกเดี๋ยวจิกอีกครับท่านผู้ชมครับ เอาจิกเข้าไป เอาละครับท่านผู้ชมครับ ก็ครบกระบวนการขอโค้งสุดท้ายจากปู่ทองคำเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะ จากปู่ทองคำครับ และกะกุมารทองนะครับเนาะ อารักขาต่างๆของปู่ทองคำครับ จงดลบันดาลนะครับเนาะ ให้ท่านผู้ชมครับ จงมีโชค มีลาภ งวดประจำวันที่ 16 เดือนกุมภาพันธ์ ปี 68 ให้สมหวังสมปรารถนาถูกรางวัลที่ 1 ให้เงินทองไหลมาเทมาครับ สำหรับวันนี้ครับ ผมชินบาร์เบอร์ Studio ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ครับ สวัสดีครับ